สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานง่ายๆนะจ๊ะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งกันฉันด้วยไหลอดทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil สนับสนุนโดย เอาวันนี้มาประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาเฉือนชนะแอสตันวิลล่าคาเฟ่ของเฮียเลี้ยงบุญเลี้ยงอยุนิติกุล <laughs> ของอูไนเอเมรี่ไป 1-0 จากประตูชัยของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงในนาทีที่ 39 เป็น 3 แต้มสำคัญของเอริกเทนฮากและลูกทีมนะเพราะก่อนหน้านี้วิลล่าแม่งไม่แพ้ใครมาเป็น 10 เกม แถมยิงประตูได้ทุกนัดติดต่อกันมาเป็น 20 นัดแล้ว วันนี้หยุดทุกอย่างด้วยฝีมือของแมนเชสเตอร์โดนไป 7 <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรานั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้มาดูกันว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้างนะ ไปเริ่มมาที่ผู้รักษาประตูดาบิดเดเฮโอ้เก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่ 15 ในฤดูกาลและขึ้นไปนำเดี่ยวลุ้นถุงยางทองคำ <laughs> ถุงมือทองคำในช่วงจบฤดูกาลนี้กับการเก็บคลีนชีทได้มากถึงขนาดนี้สำหรับเดเฮนะจ๊ะวันนี้ก็มีช็อตเซฟสวยๆอยู่นะ มีช็อตชกลูกกากาศได้ มีช็อตตัดบอลได้สวยๆ เปิดเกมก็ไม่พลาดมากเหมือนที่เคยเป็นมาวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่เกรียงไกร DKR เอาไป 7 คะแนน ไปต่อที่แบ็คขวากันบ้างแล้วกันนะจ๊ะดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชอไอชิบหายเดอะถอยหมอนโอ้ยยาวขึ้นทุกวันฉายาพวกนี้นะเกมรุกก็ตามสไตล์อ่ะเปิดไม่แม่น แต่เกมรับวันนี้ถือว่าเอาอยู่เว้ยเอมิบูอินเดียโอลี่วัตกินส์อเล็กซ์โมเรโนอะไรพวกนี้เติมมาเนี่ยเจอดาโลประกบติดเหนียวแน่นใช้ได้ กลับมาอยู่ในความมั่นใจอีกครั้งสำหรับเจ๊ดำมองเขาแบบนั้นนะก่อนที่ถูกโยกไปเล่นแบ็กซ้ายกลับมาเล่นแบ็กขวาดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่เรื่องการถอยก็ยังคงถอยอยู่เหมือนเดิมมึงจะถอยหมอนไปถึงไหนชนบ้างปะทะบ้างสกัดบ้างนะ แต่ภาพรวมทีมเก็บคลีนชีทได้ และเจ้าตัวสกัดจังหวะสำคัญได้ 1-2 ครั้งก็ถือว่าโอเคละยกประโยชน์ให้จำเลยเอาไป 7.5 ไปต่อที่แบ็กซ้ายอย่างไทเรลเดอะเมอร์มองมาเลเซียเอาฉายานี้ไปแล้วกันนะ เป็นโรคอะไรต้องมองบอล บอลตกแล้วค่อยเล่นมึงบ้าหรือเปล่าเป็นกองหลังก็มึงชิงจังหวะเล่นอย่าไปปล่อยบอลตกมันอันตรายนะก็ถือว่าทำได้ดีในการเข้าสกัดการวิ่งไล่ความแข็งแกร่งความเร็วความมุ่งมั่นครบแล้วเหลือแค่เลเวลและประสบการณ์ที่ค่อยๆเก็บไปขออย่างเดียวอย่าเหม่อมองฟ้าบ่อยตัดบอลได้ชนบอลได้ขึ้นเล่นบอลจังหวะแรกได้จะน่ารักกว่านี้นะจ๊ะสำหรับเดอะเมอร์มองมาเลเซียนะวันนี้เอาไป 7 คะแนน เอามาต่อที่เซนเตอร์แบ็กกันบ้างกันแล้วกันวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลิฟนะจ๊ะวันนี้เอานิ้วจากเจ๊ไปเลย2นิ้วนิ้วโป้งนี่ถ้าไม่เกรงใจคุณดูยกนิ้วโป้งตีนให้ด้วยเนี่ยเอาไป4นิ้วเลยนะเจ๋งมากเล่นกับใครก็ได้ดีไปหมดยกเว้นคนเดียวคือฮาริมากวากัปตันหัวตังโม มึงคู่กันทีไรเนี่ยแฟนแมนยูนะอุทานเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนพร้อมกันเลย ชิกหายแน่นั่นเองนะจ๊ะ แต่เดอะถอยทำได้อย่างยอดเยี่ยม สกัดจังหวะสำคัญได้เห็นเน่งๆเนี่ยนะ2ลูกไอ้ลูกที่เจคอบแรมซี่ยิง แล้วโหม่งออกจากเส้นมาลูกนั้นสุดยอดจริงๆนะ และภาพรวมก็ถือว่าคุมเกมในแนวรับของยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ แล้วมีการตรงการเติมขึ้นไปออกบอลได้อะไรได้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมวันนี้เอาไป 8.5 มาต่อกันที่ลุค The Slender ผอมเพรียวชอกันบ้างนี่ก็เก็บกินเรียบจ่ายบอลขึ้นหน้าเหมือนที่ลิซันโด The Butcher จิ๋วแชมป์โลกมาติเนส 2022 ทำเอาไว้ลุคชอทำได้ดีเพราะเขาเล่นแบ็กมาก่อนหุบมายืนเซนเตอร์ก็ยังเปิดเกมได้เปิดบอลได้แล้วก็ถ่างไปเล่นแบ็กแล้วหุบไอเดอะเมอร์มองมาเลเซียมาเล่นเป็น invert fullback ได้ด้วย ถือว่าเป็นทางเลือกในแท็กติกให้กับเทนฮากได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับ The Slender ผอมเพรียวนะ เล่นได้อย่างดีมากเลยวันนี้เข้าคู่กับลินเดเลิฟเดอะถอยได้อย่างจ้าบแมวมากเอาไป 8 คะแนน มาต่อนี้กองกลางตัวรับขวัญใจเจ๊ดำอย่างพี่บ่าวกับเจมวิโรจน์กันบ้างโอ้โหก็ลงมาเล่นก่อนหน้านี้นี่เหมือนยังกระแยงอยู่ ยังตกใจอยู่ยังวืดว่าอยู่กับใบแดงที่โดน2ใบโดนแบนไป 8 นัดแล้วตอนนี้ทำให้ผลงานนี่มันดูตุ๊ตะตุ้มตุ้ยดูเชื่องจ้าออกบอลไม่ดีเกมนี้ลืมทุกอย่างเลยกลับมาได้เป็นคนเดิมแล้วเลาะก็เท้าเลาะหน่อไม้หวดทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่เว้นแม้แต่ยายแก่ๆที่จะข้ามถนนมาก็ตามเลยนะถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยพี่บ่าวกับเจมส์วิโรจน์เกมนี้หมดกรรมกรหาว่าหมดแล้วไม่กล้าเล่นแล้วอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมถือว่าเป็นกำลังหลักเป็นเสาหลักในแดนกลางไม่จะจ่ายบอลพลาดเยอะก็ตามแต่ภาพรวมแล้วเริบนะพี่บ่าวนะรักจังหู้นะวันนี้เอาไป 7.5 เอามาที่คู่ขาของพี่บ่าวอย่างคริสเตียนเดอะบาลานซ์เอริกเซนกันบ้างแล้วกันไม่ใช่เกมที่ดีนะของเอริกเซนแต่มีเขาอยู่ในสนามทีมแม่งสมดุลบอลสั้นบอลยาวเข้าช่องเล่นร่วมกับเพื่อนดีมากๆแต่วันนี้จังหวะสุดท้ายเอริกเซนไม่ค่อยดีมันจะเป็นเปิดบอลจากข้างพื้นที่สุดท้ายแทง killer pass หรือแม้แต่ยิงประตูดูต่ำกว่ามาตรฐานแต่แม้จะต่ำกว่ามาตรฐานแต่เป็นคนที่มาตรฐานสูงอ่ะวันนี้ก็ดูไม่ได้แย่อะไรมากเพียงว่าเจ๊ดำชอบเขาก็จะตามดูเขาวันนี้รู้สึกว่าเขา drop ไปเล็กน้อยนะอ้าวแต่ยกประโยชน์ให้แล้วกัน7คะแนน อ้าวมาที่ตัวรุกของเรากันบ้างมาเซลเดอะเพื่อชีวิตซาบิเซอร์นะจ๊ะ20 ล้านยูโรซื้อมาเถอะ29 ขวบเนี่ยใช้งานได้เลยไม่ต้องปรับตัวแล้วและเป็นกำลังเสริมที่ดีมากๆสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้อย่างยอดเยี่ยมนะแหมเป็นคนที่เข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยสอดใส่เข้าไปนี่ถือว่าแน่นปึกเลยนะแล้วก็คนละอย่างแล้วมั้งถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะสำหรับเดอะเพื่อชีวิตนะจ๊ะมีโอกาสยิงประตูด้วยมีการไล่บอลมีการ pressing ถือว่าตามเทคนิคของเทนฮากได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เลยนะเอาไป7คะแนนเอาตัวรุกฝั่งซ้ายกันบ้างเจดอนเดอะปรับตัวซานโชดีขึ้นตามลำดับเว้ยเฮ้ยไม่ได้คิดไปเองนะเกมกับสเปอร์ยิงประตูได้เกมนี้ก็ดูวูบวาบแม้จะมีจังหวะที่คืนหลังบ่อยๆนะจ่ายเข้ากลางมาเสียบ้างอะไรบ้างแต่กล้าเล่นมากขึ้นดูปราดเปรียวขึ้นและดูมั่นใจขึ้น เรื่อยๆแม้จะยังคงเป็นเดอะปรับตัวอยู่แต่เจ๊ดำมองว่าฤดูกาลหน้ามึงต้องเข้าที่แล้วนะซานโชนะกูก็ไม่รู้จะเอาอะไรบังมึงแล้วตอนนี้กูปกป้องมึงเต็มเหนียวนะก็ถือว่าทำได้ดี 2 เกมติดแล้วสำหรับเจดอนเดอะปรับตัวซานโชวันนี้ไป 7 คะแนนอ้าวมาต่อที่ทางขวาบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงคนยิงประตูชัยนี่คือพลังงานที่ดีที่สุดในสนามของแมนยูไนเต็ดแล้วไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรับกองกลางตัวรุกปีกซ้ายปีกขวามันเล่นมาหมดแล้วและเป็นกัปตันทีมด้วยวันนี้ยิงประตูได้ด้วยนะก็มายืน act เลยพอยิงเข้ายืน act ปกติก็จะมีท่าดีใจอ่ะอุดหูอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าอะไรก็ว่าไปแต่วันนี้มายืน act แบบ นะก็ถือว่ายิงประตูชัยได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็โดนค่อนขอดโอ้เยอะเกินเหตุแหมโมโหเกินฝีมือบ้างละโอ้เป็นรอยด่างพร้อยบ้างละแต่พอไม่มีบรูโน่ลงสนามเป็นไงเกมมาเซบีย่าเละพอมีบรูโน่ปั๊บพลังงานมันขับเคลื่อนเป็นคนที่กระตุ้นเพื่อนด้วยการเล่นของตัวเองยอดเยี่ยมมากนะสำหรับเดอะยัวของเจ๊ดำนะวันนี้เอาไป 8 คะแนนเอามาที่กองหน้าตัวเป้าของเราเอาฉายาใหม่ไปอีกหนึ่งฉายาวันนี้มาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดพอยิงได้ก็ไม่ค่อยมุ่งพอวันไหนยิงไม่ได้มึงมุ่งเหลือเกิน 3-4 ช็อตที่จะยิงโอเคละเป็นต้นเรื่องของการได้ประตูของยูไนเต็ดก็จริงนะแต่หลายต่อหลายจังหวะมันน่าจะดีกว่านั้นมันควรจะเล่นกับเพื่อนไหมจ่ายบอลเข้าช่องหรืออะไรนี่มึงไปมุ่งไปเน้นไปยิงซะละเอานะเหลืออีกลูกเดียวหรือ2ลูกก็ได้ละ30ประตูทุกรายการเดี๋ยวจะได้อัดคลิปขอโทษอยู่แล้วแต่ระหว่างนี้ช่วยเล่นกับเพื่อนหน่อยแต่ก็เอาละแรชฟอร์ดก็ถูกสั่งมาเป็นหน้าตัวเป้ามีโอกาสยิงก็ต้องยิงนะจ๊ะวันนี้เอาไป7คะแนนเอาไปดูตัวสำรองกันบ้างนะเฟร็ดเฟ่เดอะเสียบอลโอ้โหลงมาในขยันเตะเขาเหลือเกินแล้วก็เขาเรียกอะไรจังหวะเข้าปะทะมันดูชงฉางไปหน่อยนะแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ในเกมรุกให้กับยูไนเต็ดโอเคละลงมามีพลังงานขับเคลื่อนนู่นนั่นประกบตัวอะไรก็แล้วแต่ถือว่าทำได้ดีแต่เฟร็ดก็คือเฟร็ดวันไหนเก่งเก่งชิบหายวันไหนเงียบเงียบชิบโป่งเหมือนกันเพราะในวันนี้เป็นวันที่เขาเงียบนะเอาไป6คะแนนอ้าวไปดูที่เดอะหมุนอันโตนี่กันบ้างก็ลงมาตามแท็กติกแล้วมาเล่นฝั่งซ้ายซะงั้นเว้ยดูขัดเขินดูไม่ถนัดอะแม้มันจะถนัดซ้ายก็ตามแต่มันเล่นฝั่งซ้ายไม่ work นะต้องไปเล่นฝั่งขวานะก็ถือเป็นเกมที่ลงมาเติมความสดให้กับทีมแล้วก็ช่วยเกมรับได้ดีนะจ๊ะเดอะหมุนนะ6คะแนนเอามาต่อกันที่กัปตันทีมหัวแตงโมเราฮาริมกวาลงมาแล้วปรับไปยืนหลัง3ข้อดีไม่มีข้อเสียก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยลงมาแล้วก็ให้มันหมดเวลาไปแต่แค่มึงไม่พลาดก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้วสำหรับมากวาวันนี้6คะแนนปิดท้ายที่อองโตนี่เดอะเฉยมักซิยาวก็ลงมา pressing กดดันเพิ่มความสดในแนวรุกแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะจ๊ะเอาเป็นว่า27ขวบแล้วจบฤดูกาลนี้ถ้าขายได้ขายแต่ถ้าเก็บไว้ก็ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ว่าหน้าที่ของเขาคืออะไรนะที่สำคัญกว่านั้นคือมึงจะเจ็บบ่อยได้ไหมวะโอ้โหกระดูกเปราะเป็นกระดูกยุงเลยว่าคุณเอ้ย6คะแนนเอ้าปิดท้ายกันที่อริกธนากุลซื้อหัวสวยกันบ้างแล้วกันเนียนกริปแก้เกมดีวันนี้เปลี่ยนตัวใช้ได้นะแล้วก็ขึงวิลล่าอยู่ฝั่งเดียวโอเคมีโอกาสจะเสียประตูได้บ้างแต่ว่าดูแล้ววิลล่าอาวุธไม่หนักเท่าที่ควรทำให้เทนฮากเนี่ยนะเก็บ3แต้มสำคัญแล้วก็คว้าโอกาสในการลุ้น top four ด้วยมือของตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพาทีมอื่นแล้วแค่ชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกมต่อเกมก็จะติด1ใน4แล้วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าได้ถือว่าเกินเป้าเกินคาดมากสำหรับเทนฮากนะจ๊ะแชมป์คาราบาวครับเข้ารอบ8ทีมยูโรปาลีกเข้าชิงเอฟเอครับแล้วนี่กำลังจะติด top four ในพรีเมียร์ลีกด้วยถือว่าเจ๋งมากๆนะเทนฮากนะเกมนี้ยอมเลยจ้ะยอมเป็นข้าวมันไก่เฮ้นำไปเจมส์เรืองศักดิ์เทนฮากเอาไป 7.5 เอา Man of the Match ในสายตาเจ๊ดำผู้เล่นยอดเยี่ยมนะจ๊ะทรงคุณค่าในเกมนี้เจ๊ดำมอบให้กับเดอะถอยก็แล้วกันวิกตอร์ ลินเดเลิฟและนี่คือทั้งหมดของการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นแมนยูไนเต็ดเฉือนวิลล่า 1-0 แบบตึงเปรี๊ยะเลยเก็บ 3 แต้มสำคัญได้ในเกมเมื่อคืนนะจ๊ะเอาพวกแกคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกแลกเปลี่ยนกันได้ จะให้ใครกี่คะแนนยังไง คอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะจ๊ะ นี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคลของเจ๊ดำนะ ก็ว่ากันไปแลกเปลี่ยนกันได้นะ และอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official แอดมาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละ390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะอยู่ให้รอดนะ เหมือนเดิมเจอหน้ากันอวยพรมันทุกวันเลยวันนี้วันหยุดพักผ่อนให้เต็มเหนียวก็แล้วกันพรุ่งนี้ก็ไปลุยชีวิตกันใหม่นะ เจอเรื่องอะไรยากๆเรื่องแย่ๆยิ้มสู้เข้าไว้ฉันเป็นกำลังใจให้พวกแกทุกคนนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งถัดไปส่วนวันนี้ไปเว้ย <laughs>